ตำบลลวงเหนือลือนามงดงามแผ่นดินหวิด เขื่อนแม่กวงแหล่งชีวิตเศรษฐกิจหมู่บ้านนำ อารยธรรมไทลื้อ เลื่องลือหัตถกรรมชุมชน ดำรงตนในคุณธรรม ตำบลลวงเหนือตั้งอยู่ภายในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่มีประชากรทั้งหมด หกพันหกสิบสี่ คน ผู้คนหลายชาติพันธุ์และหลากวัฒนธรรม มีประวัติศาสตร์อันเลื่องลือและยาวนาน วิถีชีวิตที่ดำเนินสอดประสาน ไปกับความเชื่อท้องถิ่นอย่างลงตัว ผู้คนมีมากต่างคุ้นเคยหาสู่กันทั่วถึง อนึ่งเป็นลูกหลานบ้านใกล้ ทั้งสิบหมู่บ้านใกล้และไกล ต้อนรับด้วยอัธยาศัยดีน้ำใจงาม การเกษตรและวิสาหกิจชุมชนก็เลื่องชื่อ ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาและอาชีพมีไม่ขาด อีกทั้งยังรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ทั้งภูเขาลูกเล็กใหญ่ป่าไม้เบญจพรรณ เดินทางสูงขึ้นอีกหน่อยนั้นจะเป็นเขตอุทยาน ทั้งพืชพันธุ์สัตว์ป่านานาชนิด แหล่งท่องเที่ยวสงบงดงามจับจิต ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วเป็น Sanay Loungnuae พวกเราจึงอยากบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นมนต์เสน่ห์อันน่าหลงใหลชวนให้หลงรัก และจะเป็นอย่างไรนั้น สามารถติดตามชมได้ที่ Sanay Loungnuae